สาวสุดกลั้นโดนพ่อแม่ตัดขาดหลังส่งน้องเรียนไม่ไว้ โดยเมื่อเร็วๆนี้ได้มีผู้ใช้ t i k t o k กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์วิดีโอเพื่อระบายความรู้สึกในใจเกี่ยวกับพ่อแม่ชาวเอเชียซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอโดยตรงเธอถูกพ่อแม่ตัดขาดเพียงเพราะไม่สามารถส่งเสียน้องสาวที่ไปเรียนในอเมริกาได้โดยเธอได้เปิดเผยทั้งน้ำตาว่าเธอต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของน้องสาวตั้งแต่เมื่อ3ปีก่อนทั้งค่าเรียนค่ากินค่าอยู่ต่างๆเพราะเธอนั้นเป็นพี่คนโตของครอบครัวอย่างไรก็ตามน้องสาวกลับใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายเธอต้องตามจ่ายนี่ให้น้องสาวจ่ายค่าช้อป เธอทนไม่ไหวคือน้องสาวได้นำบัตรเครดิตของเธอไปช้อปปิ้งโดยใช้เงินไปกว่า500ดอลลาร์หรือราว16,000บาทซึ่งเธอนั้นได้บอกกับครอบครัวไปว่ารับไม่ไหวแล้วถ้าน้องสาวอยากจะโยกอเมริกาต่อต้องพิจารณาตัวเองแต่ผลลัพธ์ที่เธอได้กลับมาก็คือการโดนครอบครัวต่อว่าทั้งขี้งก,กและอากตันจูที่เธอมาถึงจุดน,นี้ได้ก็เพราะครอบครัวและเธอต้องตอบแทนครอบค,ร,บค,ร,บครัวบ้างซึ่งตอนนี้เธอก็กลายเป็นกระเป๋าเงินของครอบครัวอย่างเต็มตัวทั้งใจเงินเกษียณให้พ่อแม่และค่าเล่าเรียนของน้องสาวซึ่งเธอก็รู้สึกเหมือนติดอยู่ เหมือนเปนคนทรยศต,ต่อวัฒนธรรมและครอบครัวพอความคาดหวังเรื่องความกตัญญยูซึ่งเธอก็รักครอบครัวของเธอสามารถตอบแทนบุญคุณได้แน่นอนแต่สิ่งที่ทําอยู่ดูเหมือนมันไม่มีขอบเขตตอนนี้เธอกลายเป็นแค่กระเป๋าเงินของครอบครัวจริงๆซึ่งวิดีโอดังกล่าวนั้นกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วขนานี้ก็มียอดผู้เข้าชมแล้วกว่า10ล้านครั้งซึ่งชาวเน็ตก็เข้ามาให้กําลังใจเธออย่างล้นหลามเลยทีเดียว